ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเผยเหตุทะเลาะวิวาทอาสาและพนักงานมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งมาจากความขัดแย้งส่วนตัวพลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยถึงเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทระหว่างกลุ่มอาสาสมัครและพนักงานของมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งบริเวณแยกอโศกมนตรีพื้นที่สน.ทองหล่อเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาสาเหตุเบื้องต้นพบว่าเป็นการทะเลาะกันเองของคนในมูลนิธิซึ่งเกิดจากความขัดแย้งส่วนตัวกันมาก่อนส่วนเรื่องของการแย่งผู้ป่วยกันหรือไม่นั้นได้มีการสั่งให้พนักงานสอบสวนสน.ทองหล่อเรียกคู่กรณีทั้งสองฝ่ายมาสอบสวนเพิ่มเติมหากพบว่ามีความผิดก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนอกจากนี้ทางด้านของพลตำรวจโทสำราญยืนยันอีกว่าที่ผ่านมาได้มีการเรียกมูลนิธิต่างๆมาพูดคุยเพื่อทำความเข้าใจกันแล้วซึ่งตำรวจก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในการไกล่เกลี่ยให้ร่วมงานทำกันได้ส่วนการแบ่งพื้นที่รับผู้ป่วยศูนย์เอราวัณเป็นผู้รับผิดชอบจัดการระบบไว้แล้วแต่ยังมีบางมูลนิธิที่เพิ่งเปิดใหม่ทำให้ยังไม่ได้มีการเข้าสู่ระบบ